ก็นั่งจิบกาแฟครับชมวิวครับ ชมวิวบรรยากาศสวยๆ สวัสดีครับวันนี้มาดู งานคอนโดครับที่เสร็จไปแล้วนะครับ เก็บงานครับ แล้วก็มีตกแต่งครับชุดโซฟานะครับ แต่งเคาน์เตอร์นะครับ ที่ ประทานอาหารนะครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับ ชุดโซฟาครับเป็นของบริษัทที่เข้ามาตกแต่งครับ บริษัทที่รับ built-in นะครับ ผนังครับ เปิดไฟด้านนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งมอบแล้วแต่ยังมีการมาเก็บงานอยู่นะครับ นี่มาดู นี่คือโต๊ะทานข้าวนะครับ พร้อมไฟนะครับ ดูมุมนี้ครับ ทางบริษัทได้มาจัดตกแต่งนะครับ ในมุมชุดทีวีนะครับ ก็มีไฟ LED นะครับ ข้างล่างนะตรงกลางครับตกแต่งนะครับ เอาของวางครับโชว์นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นระเบียงด้านนอกนะครับ มีม่านครับม่านแสงครับม่านทึบนะครับ ดูมุมนี้นะครับ ห้องนอนครับ จะมืดหน่อยครับเพราะไฟยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้เอาคัทเอาท์ขึ้นนะครับ ซื้อไฟขึ้นนะครับ ดูมุมนี้ครับ เป็นม่านนะครับ ม่านแสงกับม่านทึบนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่องานนะครับเบอร์โทรครับทิ้งไว้แล้วนะครับ อันนี้ส่วนที่บิ้วขึ้นมาครับ หน้าบานเป็นกระจกครับ ก็มีไฟ LED ครับ ประมาณนี้นะครับ ดูระเบียงด้านนอกกันนะครับ มุมทานกาแฟนะครับ ก็จะมีโต๊ะ เก้าอี้สองอันนะครับแล้วก็โต๊ะ มีชุด ต้นไม้เทียมด้วยครับ แล้วดูวิวธรรมชาตินะครับ ชาติของตึก มุมระเบียงก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามาในห้อง ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ